โอ
นั่น
ขว้ด10 บาท10บาท
อะ โอเคครับผม
ล่าสุดครับผมน้ำอ้อยสดมาแล้ว เราชิมดูก่อน FC จะบาทนะ
ขวดคนละ10 บาท
โอ้
เวลาเปลี่ยน
ไม่น่าเชื่อ นะครับผม10 บาทนะครับ FC
ระหว่างกินข้าวให้น้อง
นะครับ FC
เรามี น้
ไหนชิมไหม
ำอ้อยสด
ของสีเข้มกว่า
มาจำหน่ายนะครับถึง
เนาะสีจางเนาะนะ
ร้านนะขวดละ10 บาทครับ
นี่
ครับครับ
ลองชิมนะสดหรือเปล่าสดหรือไม่สดคอยดูกัน
กินข้าวเสร็จพอดีเลยกินน้ำอ้อยมันฉีกเนาะ
เจ้ากินด้วยกันพี่ก็ได้นี่พี่ด้วยกันแล้วก็
เอาไม่ได้หรอก
เบอร์ใดล่ะเบอร์
กินด้วยกัน
ไว้ใจไม่ได้ปากเหม็น
ใดล่ะครับ
ไม่เอา
เหม็นปาก
เบอร์ใดล่ะเบอร์ใดล่ะ
นี่เบอร์ใด
พี่น้องเนาะ
นะครับผม
เป็นหยัง
ชิมหวานเหมือนของจริงหรือเปล่า
นักข่าวบ่โอ้ย
ขอบคุณครับ ใช้
ขายอ้อยค่อยอ้าย
คั้นเองบ่ครับ
ครับครับ
คั้นเองเลยปลูกเองด้วยไหม
ไม่รู้
ครับอะไรหนึ่ง
โอ้อะไรนึงปลูกแล้วก็คั้นมาขายบ่ครับ
1ไร่
ครับครับเดี๋ยวก็หมดจะสั่งมาจาก
โอ้
สกลครับ
โอ
โอ้
ส้วนอยู่ไสสวนอยู่ไส
มาไกลเนาะ
อยู่คำเมืองบ้ามนี่ครับ
อยู่ตรงไหนเอ่ย
เอา
ไกลบ่
คำเมืองบ้าม
มันจากกิโล
จัก
แหมเราไม่รู้จัก
ประมาณ 10 กิโลครับเข้าไป
ไปแล้ว
เดี๋ยวผมจะไปบุกสวนนี่นะ
<laughs> 10 กิโล เอาดิ
จะไปซื้อถึงสวนนี่นะ
อย่าไปบุกอย่าไปบุก
นั่นไม่ให้บุกแล้วแต่ว่ามันไม่มีส่วนจริง <laughs> นะครับผม หวานป่ะชิมดิ หวานแค่ไหน สดจริงหรือเปล่า
เออนี่อ้อยแท้นี่
เทเหรอ
เออ
แน่เอ้ย ขอลองดูก่อนนะ
ถ้าอ้อยที่เขา ใส่หัวเชื้อเนาะมันจะไม่ใช่แบบนี้
โอเคผมรู้ลองดูก่อน
ของเจ้านี่น่าจะเป็นตรงส
สีมันไม่เข้มเนาะ
วนกากมาแล้ว เนาะเพิ่นคั่นเบิดแล้วนะมันเอามาคั่นอีกรอบตัวนี้
โอ้ ไม่ทำเป็นกากก็เป็นหัวเชื้อตัวนี้
เหรอ
<laughs> เอาอย่างนี้แหละ
อยากจะมาเท่าไหร่
นะเดี๋ยวผมมาชิมดูก่อน FC เป็นไงบอกว่าเป็นกากมันนะครับผม มา จะกากกินหรือเปล่าล่ะ นี่สิ โอ้โห โอ้โห ดูสิครับผมหอมหวานนะครับผม
ไงได้อยู่เนาะ
ได้เลย
แต่ว่าสีมันน่าจะไม่ได้นะ
ของเทนะ
สีมันได้อยู่เนาะสีมันไม่ได้แต่ว่ารสมันได้อยู่เนาะ
จับดูจับเลยเราชิม ใช่ไหม หอมหวานจริงของเทเลยอ่ะ เรารู้เป็นของแท้ใช่ไหมมันรสชาติจะออกเลยอ่ะ
เป็นไง
โอ้โห ของแท้เลยแหละ นะพอ กลับมากล้องไม่ได้ทรมานหน่อย FC <laughs> ไม่ดูรามเขาเลย
นะคำสุดท้าย
เดี๋ยวสิ ขอบคุณเอ็นไนที่มีน้ำใจเลี้ยงทีมงาน
โอ้ บ่าวไทโส้เลี้ยงผมเยอะกว่า
อื้อหือ
ผมนี่ถือว่าเป็นส่วนเล็กๆน้อยๆ
โอ้โห เออ เออ
กินกระปิดกระปอย
ครับผม อันนี้คือเผยจากปากเอ็นไนจริงนะครับผม
ครับผม
ที่สำคัญคือน้ำอ้อยสดพี่น้อง
เราอยากไปบุกสวนแต่ว่าลุงเพิ่นเบรกไว้ อย่าไปเลยดีกว่า
ไปเลยดีกว่า
ไม่แน่ อาจไปอาจจะเจอแบบสองต้น
ครับผม ที่เหลือโทรสั่ง
ที่เหลือเอามาจากที่อื่น
เขาปลูกเนี่ย แต่เขาไปขาย เขามี
โอ้ย หอมหวาน
เขาไม่สะดวกไป
แต่รสชาติดี รสชาติดีเนาะ หอมหวานเนาะ
ขาย
ใช่อ้อยสดเลย FC
นี่เนาะ FC เนาะ
สุดยอดครับผม เยอะเบาหวานครับ เบาหวานครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็สั้นๆ ชิมน้ำอ้อยสดนะครับผม ใช่ป่ะ
เออ น้ำอ้อยแท้
แท้เหรอ เอา
ไม่ใช่ของปลอม
เออ ปลอม
แท้ๆ เลย
เอา
ของแท้เลย FC
นะ
นี่
เออ เอาดิ
อร่อยครับ
เอา แว่นตามันตกนะ แว่นตาถอดเถอะ โอเคครับ
Very good นะ โอเคครับผม
คลิปนี้จบแค่นี้ครับ ชิมน้ำอ้อยครับ รอคุณเอาใด สวัสดีครับ